เนี่ยครับก็คือ หลังคาปิงปอง จากซ้ายไปขวาขวามาซ้ายเนี่ยห่าง เจ็ดแปด เมตรเลย เป็นเรียบแล้วหญิงลี ได้เอาสีมาพ่นขึ้นลายเป็นลายท้องฟ้า เห็นไหมฮะ เข้ามาข้างใน ลูกค้ามานั่งรอก็เย็น เมื่อก่อนนี้ก็เอา ร่มเนี่ย มาตั้งกลางเต็มไปหมดรกรุงรังไปหมด ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นอ ของปิงปองแบบนี้ นะฮะใช้หลังคาปิงปอง ทีแรกผมค้านแกว่ามันไม่ไหวไม่ไหว ทีนี้วันนี้ผมก็เลยตามมาดู ปรากฏว่าไหวฮะ ผ่าน เมษาปีนี้มาแล้ว ลมกระโชกแรงก็ไม่เป็นไร ที่เหลือนะก็ยังไม่ได้พ่น ส่วนอันนี้พ่นเสร็จแล้ว ช่างไม่ว่างก็เลยคาไว้แค่นี้ก่อนเห็นว่าจะทำต่ออยู่ นะครับ อันนี้คือความแข็งแรงของปิงปอง
จะทำสระน้ำอุ่นแล้วก็มาดูงาน เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าหนาวยังทำสระน้ำอุ่นบ่อเด็กนะคะ เดี๋ยวเชิญเฮียมาดูงานแล้วเฮียก็ไปดูที่ ไปทำที่รีสอร์ทเฮียได้เพราะว่าเอ่อบนรีสอร์ทเฮียมันเย็นใช่ไหมคะ เฮียก็ทำแบบสระน้ำอุ่นออนเซ็นน่ารัก
โอ้
มันจะเป็นอะไรที่ดึงดูดลูกค้าได้ที่คนไปขึ้นไปเที่ยวจะรู้สึกว่าเฮ้ยอากาศเย็นแล้วก็ลงน้ำอุ่นเหมือนบูรากูนที่หญิงไปไอซ์แลนด์
เออ อ๋อ
หญิงวิ่งอยู่ข้างนอกเนี่ยอากาศเย็นพอลงไปน้ำอุ่นว้ายคนละแบบเลยมัน
เหรอ อ๋อ
มันดีอ่ะ
เครื่องทำน้ำอุ่นมันแพงไหม
หญิงไม่ทราบค่ะอันนี้ต้องลองศึกษาดูนะคะแต่หญิงจะลองศึกษาทำดู
อ๋อ เออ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 
เครื่องทำน้ำอุ่นก็อาจจะก็แล้วแต่เราจะต้มในระบบไหนก็ลองดู
อ๋อ
แต่ที่จะทำเหมือนกันทำให้มันสวย